สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ภาพนี้ผมได้ลงในคลิปก่อนแล้ว แต่ว่าเอามาลงตรงนี้ให้อีกครั้งเพราะว่ามีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ รายละเอียดเหล่านี้สำคัญมากสำหรับผู้ที่สรรหาตัวเลขหรือแก้ปริศนาหลวงปู่สวง การมองข้ามรายละเอียดเพียงเล็กน้อย บางครั้งทำให้เราคาดหรือเก็งตัวเลขผิดไปเช่นกัน ผมลงคลิปไปแล้วผมก็นั่งดูวิดีโอย้อนแบบละเอียดอีกทีจึงเห็นจุดที่ผมลืมสังเกตไป จึงเอาตรงนี้มาลงซ้ำอีกครั้งให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมด้วยกัน คลิปนี้บางช่วงบางตอนผมจะปล่อยให้ทุกอย่างเงียบเหมือนสภาพจริงในวันนั้น และให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสถึงความเนิ่นนานในบางช่วงบางเวลาที่ทุกอย่างเงียบสงัด ผู้ที่สนใจและศรัทธาหลวงปู่สวง ผมคิดว่าแม้จะเป็นสภาพไหนท่านก็จะดูจนจบ คลิปที่ผมทำผมพยายามตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และให้ทุกท่านมีประโยชน์จากการดูคลิป เรื่องการจุดธูปใหม่นะฮะ อดอกที่หนึ่งท่านจุดด้านบน ดอกที่สองจุดด้านล่าง ดอกที่สามจุดเรียงลงมานะฮะ แล้วดอกที่สี่ท่านไม่ได้ปักที่ต้นกล้วยนะฮะ ปักที่กระถางนะฮะ แล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งอีกต้นหนึ่งก็ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด ดอกที่เจ็ดนี้ร่วงใส่มือท่าน อ่า เอามือจิ้มธูปจิ้มมือสามครั้งนะครับ แล้วก็ดอกที่แปดนะครับ ส่วนดอกที่เก้าปักที่กระถางธูป แล้วก็มาปักดอกที่สิบที่ ฐานใบสีนะฮะ แล้วก็ดอกที่สิบเอ็ด แล้วก็สลับมาฝั่งนี้เป็นดอกที่สิบสองนะฮะ ปักข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็ดอกที่สิบสาม ดอกที่สิบสี่ปักที่กระถางธูป ส่วนอีกสองดอกไปปักที่กองไฟนะครับ สองดอกสิบห้ากับหกนะฮะ ปักที่กองไฟ ก็กองไฟก็จะตีประมาณนี้นะ กสิณไฟเลขสาม สองดอกก็คือสอง อาจจะเป็นสองสามสองสี่นะฮะ ส่วนที่ต้นใบสีนี้เดิมสี่ดอก แล้วก็มาบวกอีกสองเท่ากับหกนะฮะ ส่วนฝั่งขวาก็จากเดิมสี่ดอกมาบวกอีกหนึ่งเป็นห้านะฮะ อาจจะเป็นเลขนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ทีนี้ท่านเอามือเอาธูปจิ้มที่มือสามครั้งนะ ดอกที่เจ็ดจิ้มมือสามครั้ง แล้วมือเป็นห้านิ้วนะฮะ ก็เป็นเลขนี้นะฮะ แล้วเลขทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ไอ้ที่กระถางก็จะนับเป็นหนึ่งสองสามนะฮะ นี่ครับเลขหลวงปู่สวงนะฮะ จากปริศนาจุดธูปแล้วปักที่ใบสีต้นกล้วยนะครับ หลวงปู่สวงในร่างทรงได้ยื่นกุญแจรถให้ผม ผมนึกว่าท่านจะเอาน้ำ
โยย เนติแน่เมียนอยู่
ผมก็เลยบอกว่านัดที่นี่มีแล้วท่านก็เดินนำไปที่รถ จากจุดที่เรานั่งอยู่หน้าศาลาหลวงปู่สวงไปทางทิศใต้ประมาณหกสิบเมตร ทางนั้นมีปรำพิธี บวงสรวงพญานาคอยู่ ขณะนี้เรากำลังลุกเดินตามหลวงปู่สวงมุ่งหน้าไปที่รถผม ซึ่งจอดห่างจากปรำพิธีประมาณหนึ่งร้อยเมตร เมื่อหลวงปู่สวงท่านเดินมาถึงรถ
เดินไปนู่น
ท่านได้ขึ้นนั่งบนรถ ผมจึงได้สตาร์ทรถเปิดแอร์และก็จัดของเบาะหลังให้ พระอาจารย์บุญนำขึ้นมานั่ง เบาะหลังตรงกับ ร่างทรงหลวงปู่สวง เมื่อหลวงปู่สวงท่านขึ้นนั่งบนรถแล้วท่านก็ได้เอาปากกาเมจิก จากลูกศิษย์พระอาจารย์บุญนำที่มายื่นให้พอดี เขียนยันที่ใต้หลังคารถ
อืมเอา
ปากกาเมจิกนี้พระอาจารย์บุญนำหวังว่า เมื่อหลวงปู่สวงประทับทรงแล้วจะเขียนยันที่ผ้าขาวให้ท่าน แต่ท่านกลับมาเขียนยันที่ใต้หลังคารถคันนี้จะเป็นรถที่ผมและร่างทรงใช้เดินทางไปที่ต่างๆ หลังจาก พี่หนูได้ตายไปก็เปลี่ยนมาใช้รถคันนี้ เป็นหลัก เดินทางประจำ นี่เป็นครั้งแรกที่หลวงปู่สวงเข้าประทับทรงแล้วเขียนยันที่รถคันนี้ ในรถผมได้เตรียมปากกาเมจิกมาตลอดเผื่อว่าท่านเข้าประทับทรงมาแล้วท่านจะเขียนยัน เป็นเมจิกสีน้ำเงินและสีแดงที่ผมเตรียมไว้ แต่วันนี้กลับได้เมจิกอย่างดีสีทองของพระอาจารย์บุญนำ เขียนยันครั้งแรกในรถคันนี้ เมจิกสีทองอันนี้หลังจากหลวงปู่สวงท่านเขียนเสร็จพระอาจารย์บุญนำก็ไม่ได้เอาไปคืน ท่านมอบให้ผมไว้ในรถต่อไป ตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านขึ้นมาบนรถท่านเขียนยันเป็นสองช่วง ประมาณช่วงละห้านาทีรวมเป็นสิบนาทีแล้วแล้วท่านก็ส่งสัญญาณมือให้ดับเครื่อง แล้วท่านก็นั่งนิ่งเงียบ
พี่หนู
นะ
ขอเชิญดวงวิญญาณพี่หนู
อ๋อ
ธูปดอกหนึ่งปัก
อ๋อ
มาร่วมพิธีนะปลดปล่อย
ผมได้จุดธูปหนึ่งดอก กล่าวบอกอัญเชิญดวงวิญญาณพี่หนูอยู่ณสถานที่แห่งใดโปรดรับรู้และมาร่วมงานบุญงานพิธีบวงสรวงพญานาคที่วัดพุทธอุทยานหรือวัดหลวงพ่อเปลืองขณะนี้ด้วยเถิด ลูกศิษย์หรือคนขับรถของพระอาจารย์บุญนำก็นั่งกระบะหลังเตรียมพร้อมนึกว่าจะเดินทางไปไหน แต่ก็ไม่ได้ไปเพราะหลวงปู่สวงท่านส่งสัญญาณมือให้ดับเครื่องแล้วท่านก็นั่งแผ่บารมีแผ่เมตตาแผ่พลังให้ทุกสรรพสิ่งณบริเวณนี้ หลวงปู่สวงท่านแผ่พลังบารมีแผ่เมตตาให้ของที่อยู่บนรถอันมีข้าวทิพย์และน้ำมนต์เทวดาของท่านผมก็ใส่มาในรถด้วย
ทำไม มีโอกาสและมีเวลาทำไมไม่พากันปฏิบัติเรา ทำไมจึงมีความขาวกันมาก ขนาดเรานั้นเป็นนาคเรายังอยากบวชแค่เรียกเราว่านาคเราก็ดีใจแล้ว แต่ทำไมมนุษย์นั้นมีความลำบากใจ ทำไมมองเห็น สายยาต่างๆจากการทำหาสิ่ง เราเอง ถ้าเรารู้จักการพ้นทุกข์เราถึงจะมีสุขดังเช่นนั้น ความดีความงามจะเกิดขึ้น เมื่อเราตั้งใจทำความดี ความดีความงามที่จะบรรลุทำความสำเร็จในสิ่งที่เราควรทำคือความขยันและความเพียรพยายาม
ตอนนี้หลวงปู่กำลัง ปลุกเสก อักขระที่ท่านเขียนในรถ
หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านอยู่นี่ท่านมา มาเจอสถานพระบาดาลในอุทยานแห่งนี้ ผมได้มาผมมองเห็นว่าความขยัน
สภเว นะ ขอเคารพด้วยน้อมนบเคารพใต้เบื้องบาทขออำนาจแห่งบารมี ขอให้จงให้พรลูกหลานอันนี้ให้มีสุข สนุกสบายทั้งกายและใจ ทุกข์ละโศกโรคละภัยแก้วให้เมืองแมนแดนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อันเลิศผุดพองดังสดใสเหมือนแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาในพื้นปัตตภี ความร่มเย็นความเป็นสุขขอให้จงเกิดขึ้นพ้นจากความทุกข์ก็อย่าได้เมิดอย่าได้มีขอให้ลูกหลานจงเป็นมหาเศรษฐี มีเงินทอง จะได้เจ็บใจใช้สอยไม่ขาดจะได้มีอำนาจบุญญาวาสนาจะช่วยค้ำจุนหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาขอให้ลูกหลานจงวาจาสิ่งใดว่าดีจงมีเกินสัพพวะ
มีชีวิตมีความทุกข์มีจิตวิญญาณมีความหิวโหย มีความทุกข์มีความอดทนมีความทุรนทุรายในร่างกาย เราต้องรู้เราต้องเข้าใจครับ เราอย่ากลัวประมาท ในสิ่งที่เราดำรงอยู่ เราอย่าประมาทว่า เห็นพระเห็นเจ้ามาเราไม่ยกมือเคารพเราไม่ยกมือเคาร
ปิติสัมมาโรโพนะนาธานิติอิทิชยะปัญจมหาพุทธังนกันติเทวานกันติเมตันนเมตังสันตาวาวิโยโหตุอุภพลากันจะปะตันโจโพนะมังสังอตสารโยโหตุอุขนะมันตัจจัญญากรังสังฆาติเตตนามัจจะ
หวงเท่ากับกัน องค์นี้ฤทธิ์ถึงสะบันฐานโลกโลกา มือนี้ข้าสิสมมา ว่าห่วงเป็นห่วงเขา เอาอันนี้มีมาด้วยช่วยมาลาข้าแต่
อืม เมื่อยแล้ว ครับรถทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง คันนี้หลวงปู่สวงท่านได้เขียนอักขระเลขยันต์ให้เป็นครั้งแรก
เราต้องรู้ เราเป็นศาสนาพุทธ เราต้องรู้สิ่งที่ดีงามเราต้องรู้สิ่ง
ฝูงขามีผู้เคียงเหียงพองไม้มาน้อม ว่านกเถิง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ตอนนี้หลวงปู่กำลังนั่งปลุก ปลุกเสก ของที่อยู่ในรถทั้งหมดทั้งคัน
เราเคยพูดกล่าวไว้ว่าของผู้ติดผู้สาผู้ละคน ทั่วราชอาณาจักรว่า ในวันหนึ่งวันใดในปีหนึ่งพุทธศักราชปีหกจุดสามห้าหกจุดสี่นั้นเดือนนี้เป็นตัวภัยพิบัติ ตามธรรมชาติ จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเข้ามาโรคระบาด เกิดโรคระบาดเข้ามาในเมืองมนุษย์โลกนั้น เราตั้งคำทำนายทาง ครูบาอาจารย์ ทุกคนทุกโลกทุกนาทุกอย่างเราท่านกล่าวไว้ เมื่อลูกเมื่อหลาน ลองรอดู
ตอนนี้หลวงปู่กับพระอาจารย์บุญนำกำลัง
ว่าสิ่งที่เราทำนายลงไปนั้นจะเกิดความจริงไหม
นั่ง
สิ่งนั้นก็เกิดขึ้น
สมาธิ
จนผู้คนนั้นเกิดความตกใจและหวั่นวิตก
นั่งปลุก หลวงปู่สวง ท่านเขียนอักขระในรถ
ลูกศิษย์ลูกหาคำทำลายทั้งทีทั้งแรงกายทั้งหลายนั้นเกิดความบั่นทอนชีวิตเกิดความหวั่นเกรง ขอความเมตตาอันความมั่งมีอันความ
อันนี้องค์อะไรลง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เป็นร่างของใครร่างอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นนานยัง
เป็นเลยล่ะค่ะ
ที่นี่ ครั้งแรก เลย อยู่บ้านไหนนะ
บ้านเกาะเจนแวน
เจนบ้าน เจนเอ่อใกล้สิเอ่อ เจนแวน แล้วทำไมถึงได้มาล่ะ
มากับพระอาจารย์ อาจารย์เกือม ที่ทำพิธีบวงสรวงนะคะ
ไหนหลวงพ่อเปลืองเหรอ อ๋อ
ทำทำพิธี
สี่พันสี่ร้อยหกสิบ สี่หกสี่ศูนย์ถูกแล้วสี่หกสี่ศูนย์ ยอดเงิน
หกร้อยสี่สิบบาท
อ่าถูกต้อง
ครับนี่คือจำนวนยอดเงินและจำนวนแบงค์ต่างๆที่ผู้มีจิตศรัทธานำเงินมาวางที่โต๊ะหมู่บูชา พญานาคนะครับ
ในคราวครั้งนี้ที่เราได้เดินทางมาเจอหน้าตาความเป็นของเรา ในสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่เป็นจุดโบบาดาล ของตัวต่างๆ ในโยม ที่อยู่ตรงนี้
ขณะที่ทางหลวงปู่สวงและพระอาจารย์บุญนำก็นั่งสมาธิ แผ่พลังบารมี อยู่แบบนี้เป็นเวลาเนิ่นนานนะครับ
เขาผู้สร้างนี้ ตัวต่างๆในรออยู่นานแล้ว เมื่อภาวิบัติของที่เดินทางเข้ามาแล้ว มาเคารพมากราบมาขอพร ท่านจะพินิจพิจารณาว่าพรอันใดที่จะได้บุคคลนั้นพรอันใดที่จะได้บุคคลนี้ ตราบใดที่บุคคลนั้นไม่มีกรรม ตราบใดบุคคลใดที่ยังมีกรรม ขอให้จงพ้นจากกรรมเหล่านั้นจงรู้แนวทางที่ต้องแก้ไขแก้กรรมตัวตน ของท่านทั้งนั้น สิ่ง
โอ้อากาศก็ดีเนาะ มานั่งมาเยอะผมก็เราเป็นเซน
เป็นเซนเลย
วันลานฟอง อืม
เอาไว้สถานที่แห่งนี้จะมีผู้มาดูแลมาช่วยเกื้อกูล ให้เกิดเป็นสถานที่ ที่ผู้คนได้มากราบเคารพ อย่างมันล้นหลามกว่าท่าน จนให้เกิดตามความความปรารถนาของท่านเลย วัติทิทินาปัญจฐานังเวรยาสัพพะเต ธนะทัพละอาทาสนังเวยังสัพพระติโตโสสนาวาชาติ จักขุทันตาโลกาวุภู ติติอาหังพุทโธพุทโธ จักขุทันตาโลกาวุภู ติติอาหังพุทโธวุยา จงเปิดด้วยญาณปัญญาของผู้มีปุญญาธิการทั้งหลาย จงเปิดด้วยจิตเปิดด้วยใจเปิดด้วยโลกธาตุที่เป็นทิศฟ้าทิศห้าทิศดินทิศภพเมืองบาดาล จงได้รับรู้รับทราบณวันเวลาที่ได้เกิดขึ้นแล้วขอถือว่า ณวันนั้นจึงบังเกิดขึ้นเมื่อธาตุอาจารย์สาธุสาธุการ ของพระองค์ราชรถขึ้นร่างนี้ขึ้นมาอนุโมทนาบุญในมาก เรียงมากันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขอได้ถึงแก่การเวลาที่ได้เคารพกฎแห่งความดีก็จะได้ทำพิธีเพื่อไหว้บูชา สิ่งนี้เพื่อเป็นเหตุเพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์สำเร็จในตามที่เราตั้งใจครับที่ที่ได้ ติจุตา ภาติ อิทิปิโทภวาระหังธรรมา เป็นพร้อมกัน อิติปิโทภวาระหังธรรมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ปู่สวงก็มานั่งบนรถนี้ เจิมเขียนอักขระที่หลังใต้หลังคาแล้วก็นั่ง นิ่งๆแบบนี้มา ตอนนี้ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะ พระอาจารย์นำก็นั่งสมาธิรับพลังจากหลวงปู่ ตอนนี้หลวงปู่ได้ถ่ายพลัง บารมีให้พระอาจารย์นำ งวดนี้ทะเบียนนี้จะออกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เพราะว่าหลวงปู่สวงท่านขึ้นนั่งบนรถนี้แล้วก็เขียน อักขระเลขยันต์นะฮะ
ขอความเมตตาอันความมั่งมีอันความ
ฮะ ครับนี่คือลายมือที่หลวงปู่สวงเข้าประทับทรงมาแล้วเขียนอักขระเลขยันต์ที่ใต้หลังคารถ ซึ่งต่อไปนี้จะเป็นรถที่ท่านนั่งไปไหนต่อไหนประจำ ตัวอักขระเลขยันต์ที่หลวงปู่สวงท่านเขียนนี้จะไม่เหมือนใครนะครับ ตัวอักขระจะลากยาวต่อๆกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สวง ท่านจะไม่เขียนเป็นตัวอักขระขอมหรือว่าตัวอักษรใดนะครับ ยกเว้นตัวเลข คลิปนี้สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับ